ขอเจริญพรท่านทั้งหลาย วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้นำเอาภาพ การเผยแผ่พุทธศาสนา ที่ได้ทำการสอน ธรรมะ แล้วก็ทำการสอนคุณธรรมจริยธรรม ปลูกฝังคุณงามความดีให้กับเด็กและเยาวชน ในพุทธศาสนาเหล่านั้น ให้ได้รับความรู้ เกี่ยวกับ ศาสนาพุทธอย่างแท้จริง และได้นำเอาพุทธศาสนาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง ในภาพที่เห็นนี่ก็คือ ศูนย์การศึกษา นอกโรงเรียนเขตคลองสามวา ก็ได้นำพานักศึกษามาเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม ทำกิจกรรม ภายในวัดสัมมาชัญญาวาส และนี่ก็เป็นโรงเรียนโสมาภาพัฒนา ซึ่งก็ได้มีการนิมนต์ ให้ไปสอนเป็นประจำทุกวัน เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นะก็ได้ทำการสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ ห้าปี จึงได้ ลาออกไปปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็จะเห็นว่านักเรียนที่โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเอกชน ที่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีนักเรียนประมาณพันกว่าคน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงประถม ก็คือป หก แล้วก็มัธยมตอนต้นและตอนปลายก็คือม หนึ่ง ถึงม หก ก็ได้เปิดการเรียนการสอนคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็เข้าไปสอนเข้าไปให้ความรู้ ในแง่คุณธรรมคุณงามความดีให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนนี้ เด็กนักเรียนที่นี่ก็มีอัธยาศัยดี มารยาทดี เมื่อได้เรียนกับพระ ก็ทำให้มีความรู้คู่คุณธรรม ทำให้ความรู้ที่ได้ ผนวกกับคุณงามความดี และก็คุณธรรมจริยธรรมที่พระสงฆ์ได้ปลูกฝังให้ ในรายวิชาการเรียนนั้น ก็มีทั้งวิชาทางด้าน ต่างๆที่คุณครูได้ประสิทธิ์ประสาทให้แก่เด็กนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นวิทย์คณิตอังกฤษเคมีฟิสิกส์ แล้วก็วิชานาฏศิลป์ดนตรี หรือว่าศิลปะต่างๆนั้นครูก็ได้สอนให้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว การได้นิมนต์พระสงฆ์ให้เข้าไปสอนคุณธรรมจริยธรรมภายในโรงเรียนก็เป็นการปลูกฝัง ลูกหลานให้ได้รู้จักคุณงามความดี วิชาหนึ่งที่ไม่ได้มีใครสอนก็คือสอนให้คนเป็นคนดีก็คือพุทธศาสนานี่เอง ได้นิมนต์พระสงฆ์ให้เข้าไปสอนให้เด็กนั้นได้ มีความรู้คู่คุณธรรม คือเป็นเด็กดี มีความฉลาด แล้วก็มีคุณธรรม เพื่อที่จะเป็นเด็กดีของพ่อแม่ เป็นเด็กดีของสังคม แล้วก็จบไปแล้วก็จะได้ไป เป็นคนดีพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป และเมื่อวันหยุดหรือว่าตอนเย็นก็ได้ลงแสดงธรรมให้แก่คณะอุบาสกอุบาสิกาที่มาฟังเทศน์ที่ศาลาใหญ่ ในทุกวันพระ ก็จะมีญาติโยมมาทำบุญตักบาตรที่วัดทุกเช้า แล้วก็มีการถือศีลห้าศีลแปดตามอัธยาศัย นอนค้างคืน ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระภาวนา ทำบุญสุนทรทานที่วัดสัมมาชัญญาวาสที่ศาลาใหญ่อย่างนี้ทุกวันพระ ก็คือวันธรรมสวนะก็จะมีพระสงฆ์ลงแสดงธรรมเทศนาในตอนเช้า และตอนบ่ายและตอนเย็น ก็มีคณะอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งเป็น ญาติโยมพุทธศาสนิกชนอยู่ละแวกวัดสัมมาชัญญาวาส นะได้มาถือศีลปฏิบัติธรรม บำเพ็ญทานบารมีที่นี่เป็นประจำไม่ได้ขาดทุกวันพระ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีที่ทำให้ญาติโยมได้เข้าวัดฟังธรรม ให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาตามหลักของชาวพุทธ ที่ว่า ใจดีคือพระพุทธใจบริสุทธิ์คือพระธรรมใจน้อมนำคือพระสงฆ์ใจไม่หลงคือพระนิพพาน เมื่อได้ให้ทานดีแล้วรักษาศีลอย่างดีก็เจริญจิตภาวนาอย่างดีก็จะทำให้กายวาจาใจนั้นสงบร่มเย็น ดังนั้นท่านทั้งหลายที่ได้เห็นภาพนี้ก็เนื่องจากว่า ได้รวบรวมมาให้ดู เขาเรียกว่าทำความดีให้ลูกได้ดูทำความกตัญญูให้ลูกได้เห็น เมื่อท่านทั้งหลายได้เห็นก็จะทำให้เกิดกุศลจิตนา ได้เกิดศรัทธาปัสสัทธะ นะเมื่อท่านทั้งหลายมาเข้าวัดเข้าวาจำศีลฟังธรรมให้ทานฟังเทศน์แล้วก็จะได้นำลูกหลาน มาประพฤติปฏิบัติ มาเรียนหนังสือแล้วก็มาทัศนศึกษาที่วัดนี่ก็คือ เด็กนักเรียนจากโรงเรียนมาคิดวิทยา ที่ทุกวันศุกร์ คุณครู นะครูกุ้งก็จะพาเด็กนักเรียน มาทัศนศึกษาที่วัดทุกวัน ศุกร์แล้วก็วันอังคาร นะหลังจากนั้นก็จะมีเด็กนักเรียนจากโรงเรียน สุเหร่าคลองหนึ่ง ซึ่งแม้จะเป็นโรงเรียนสุเหร่าซึ่งชื่อก็บอกว่าเป็นพี่น้องมุสลิม แต่ก็มีชาวพุทธจำนวนหนึ่งที่ไปเรียนที่โรงเรียนนี้ก็แบ่งกันมาเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ที่วัดสัมมาชัญญาวาสแห่งนี้ แล้วก็ได้ลงบรรยายอบรมเกี่ยวกับคุณงามความดี เรื่อง ความกตัญญู และก็เรื่องความมีความรับผิดชอบในการเรียน แล้วก็กิริยามารยาทที่ดีของชาวพุทธ การปฏิบัติกับครูยังไงไหว้พระยังไงไหว้พ่อแม่อย่างไร การพูดและกิริยามารยาทต่างๆก็ได้แบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆนะนักเรียนก็ประมาณ หลายร้อยคนเหมือนกันเต็มศาลามาแต่ละที นะแต่นักเรียนที่นี่ก็เมื่อเข้ามาที่วัด วัดก็จะให้ความรู้ในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมหล่อหลอมจิตใจเด็ก ให้เด็กนั้นมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีอย่างน้อยๆเด็กได้เห็นพระก็ได้ซึมซับเอาธรรมะจากพระ นะนี่ไม่ใช่เด็กนะนี่คือผู้ถือศีลปฏิบัติธรรม <laughs> ก็เป็นประจำทุกวันพระที่ศาลาใหญ่ ญาติโยมที่มาถือศีลที่วัดนั้นก็มีจำนวนหลายร้อยคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาตลอดไตรมาสสามเดือน ก็จะมีชาวพุทธจำนวนมากมาถือศีลที่วัด นี่ก็เป็น วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ ที่ได้นิมนต์ไปสอนนะอาตมาภาพก็ได้สอนอยู่ที่สามปี ก่อนที่จะลาออกไป ปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตที่ต่างประเทศ ที่วิทยาลัยบริหารธุรกิจการท่องเที่ยวกรุงเทพนี้ก็อยู่ที่แขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร มีนักศึกษาตั้งแต่ชั้นปวช และปวส นะก็คืออนุปริญญา นักศึกษาก็ หนึ่งพันสองร้อย กว่าคน แล้วก็มีการเรียนการสอน คุณธรรมจริยธรรมทุกปีก็จะให้สอบธรรมศึกษาเป็นการวัดผลประเมินผลในภาพก็จะเป็นการมอบวุฒิบัตร การจบธรรมศึกษาชั้นตรีโทเอกที่ได้ไปสอน นะก็จะเห็นภาพการแต่งตัวในวันต่างๆบรรยากาศต่างๆที่ให้ท่านทั้งหลายได้เห็น นี่ก็เป็นคณะผู้บริหารผู้อำนวยการแล้วก็คณะครูอาจารย์ นักศึกษาก็มานั่งรอแต่เช้าเพื่อที่จะรอรับใบประกาศนียบัตรนะก็จะมีพระสงฆ์เก้ารูปไปสวดเจริญชัยมงคลคาถาให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นการเปิดข้อสอบออนไลน์นะซึ่งในยุคปัจจุบันนี้ก็จะมีการสอบแบบออนไลน์ นักเรียนนักศึกษาปวช ปวส ก็ถือว่าเป็นช่วงวัยรุ่นนะที่ได้ไปสอนได้ไปให้ความรู้กับเด็กนักเรียนก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นที่มีความ สุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอบายมุขหรือว่าเรื่องยาเสพติดหรือว่าเรื่อง ความรักหรือว่าเรื่อง อะไรต่างๆ ก็ต้องใช้ธรรมะและศีลธรรมและพระนี่คอยไปควบคุมกำกับ คุณงามความดีสอน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ให้มีสำนึกดี นะไม่โดดเรียน ให้ตั้งใจเรียน ไม่เกเรไม่ ดื่มเหล้าไม่กินกินยาม้าหรือว่ากินยาบ้า หรือว่าเสพยาบ้าเสพสิ่งเสพติดเป็นต้นก็ถือว่าได้ผลดี นะตั้งแต่พระเข้าไปสอนนี้ก็เด็กที่ออกกลาง ภาคเรียนก็ถือว่าลดจำนวนน้อยลง เด็กที่ท้องก่อนวัยเรียนก็ลดจำนวนน้อยลงอบายมุขก็ลดจำนวนน้อยลงถือว่า ศีลธรรม จริยธรรม และธรรมะเนี่ยสามารถกล่อมเกลาให้ เด็กและเยาวชนเป็นคนดีได้ อย่างเห็นผลได้อย่างชัดเจน นะในช่วงว่างเว้นในทุกภาคการเรียนก็จะมีการจัดกิจกรรม และเด็กวัยรุ่นเหล่านั้นก็มาเข้าค่ายที่วัด ก็ให้ทำกิจกรรมร่วมกัน นะมาพักแรมที่วัด นะช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นช่วงจัดกิจกรรม นะมาค้างแรมที่วัดมานอนที่วัดนะสองวันหนึ่งคืน นะก็มีกิจกรรมให้ทำตลอดทั้งวัน นะในช่วงบ่ายก็จะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อความสามัคคีอันนี้ก็จะเป็นเด็ก ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนและการศึกษาตามอัธยาศัยเขตคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพมหานคร นำโดยท่านผู้อำนวยการและคณะครูอาจารย์แล้วก็นักศึกษาทุกคนนำมาเข้าค่ายที่วัด อาตมาภาพก็ลงบรรยายอบรมให้ความรู้ อย่างเต็มความสามารถเพื่อหวังว่าเยาวชนกลุ่มนี้เขาจะได้เป็น คนดีของสังคมของประเทศชาติต่อไปอย่างน้อยๆก็ยังได้รู้ว่าบาปคืออะไรบุญคืออะไรพระคุณของพ่อแม่คืออะไรเมื่อเขาสำนึกบาปได้แล้ว เขาก็จะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดี ทั้งกับพ่อแม่คนรอบข้างแล้วกับเพื่อน นี่ก็คือวิทยาลัยบริหารธุรกิจ และการท่องเที่ยวกรุงเทพที่ผ่านไปส่วนในภาพที่เห็นก็คือวิทยาลัยเทคโนโลยีแฟชั่นนานาชาติ นะที่อยู่ที่ถนน เอ่อถนนนิมิตรใหม่ เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร ก็ได้นิมนต์ไป สอนอบรมคุณธรรมจริยธรรมทุกปี ทุกภาคเรียน ก่อนปิดภาคเรียนก็จะมีเด็กนานาชาติ ซึ่งชื่อเขาก็บอกไว้แล้ววิทยาลัยบริหารธุรกิจแฟชั่นนานาชาติโดยมากเด็กก็จะเป็นเด็กอินเตอร์ คือเรียนในด้านดีไซเนอร์เรียนด้านสาขาการออกแบบเรียนการโรงแรม หรือว่าการ เรียนพวกเป็นการท่องเที่ยวก็จะเป็นไกด์พวกเก่งภาษา ดังนั้นเด็กจำนวนนี้ก็จะออกไปสู่ โลกกว้างซึ่งไป ทำหน้าที่ต่างๆหลังจากเขาจบไปแล้ว ทางวิทยาลัยโดยผู้บริหารก็ได้นิมนต์ให้พระไปอบรมให้ความรู้กับเด็กจำนวนนี้เพื่อให้เขาได้ มีความ รักในอาชีพรักในความเป็น ตัวของตนเองรักในครอบครัวเคารพพ่อแม่ รู้จักสิ่งใดที่ควรทำสิ่งใดไม่ควรทำ นะก็เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสอนนี่แหละไป สอนไปอธิบายให้เด็กนักเรียนให้เขาเข้าใจง่ายๆสอนแบบ ให้เขามีความสนุกก่อนให้เขามีความสุขมีความสนุกแล้วก็ให้เขาทำกิจกรรมร่วมเมื่อเขาเปิดใจรับฟังแล้วค่อยเอาธรรมะสอดแทรกเข้าไป ก็อาจจะมีมุกทปะทะมีมุกวัยรุ่นมีคำพูด เอ่อเฮฮาบ้างนะตาม ตามยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป ถ้ามาเทศแบบ ในยุคโบราณเด็กวัยรุ่นก็จะไม่ฟังเพราะฉะนั้นก็จะมีสิ่งล่อก็คือเป็น พระ เป็นวัตถุมงคลหรือเป็นอะไรให้ทำกิจกรรมร่วมเด็กเขาก็จะอยากร่วมแล้วก็ให้วัตถุมงคลเข้าไปอย่างเงี้ย นะถือว่าเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันสอนมารยาทการกราบการไหว้กราบยังไงไหว้ยังไงให้ถูก พูดกับพ่อแม่ยังไงทำยังไงถึงจะถือว่าเป็นคนดีมีคุณธรรม ไม่นินทากล่าวร้ายไม่ว่าร้ายคนอื่น นะไม่ใส่ร้ายคนอื่น ทำตนให้เป็น จิตสาธารณะให้มากๆนะ ขยันอดทนซื่อสัตย์มัธยัสถ์ แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน ทำตนให้เป็นที่รักของผู้อื่น อย่าทำตนให้เป็นที่รังเกียจของผู้อื่น อยู่ให้เขารักจากให้เขาคิดถึง นะให้มีสุขสุขสุขภาพดีสุขภาพจิตก็ต้องดีด้วย สุขภาพกายดีสุขภาพใจก็ต้องแข็งแรงดีด้วย นะดังนั้นเด็กทั้งหลายก็จะมีความสุข นะ ทั้งเด็ก มัธยมเด็กประถมก็ไปบรรยายให้ทุกที่นะที่เชิญที่ไป เชิญไปหรือว่านิมนต์ไปก็จะไป อันนี้ก็เด็กโรงเรียนโสมภาในตอนเย็นก็จะมีการสอนนักธรรมตรีให้กับพระภิกษุสามเณรทุกวันหยุดเฉพาะวันพระ นะตอนกลางวันอาตมาภาพก็ออกไปสอนเด็กนักเรียนข้างนอก กลับมาวัดถึงตอนเย็นก็ตั้งแต่ เอ่อหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มทุกวันนะบางทีก็สองทุ่มครึ่งแล้วแต่เนื้อหาสาระในแต่ละรายวิชาแต่ละวัน นะนี่ก็สอนนักธรรมตรีให้พระภิกษุสามเณรในฤดูกาลพรรษาหยุดเฉพาะวันพระ ก็จะมีพระเณรที่ท่านมาบวช มีกุศลจิตศรัทธาในพุทธศาสนาเมื่อบวชแล้วก็ต้องเรียนท่องบนทรงจำพระธรรมวินัย เรียนวิชาเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม เรียนวิชาธรรมวิภาคท่องจำหลักธรรมที่พระองค์ทรงสอนพระพุทธเจ้าสอนไว้ก็ต้องท่องจำปากเปล่าให้จำได้ แล้วก็วิชาพุทธประวัติได้เรียนรู้ถึงประวัติพระพุทธเจ้าเรียนรู้ถึงประวัติพระสาวกว่ามีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็นำเอาประวัตินั้นมาสอนตนเอง แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือการเรียนวิชาพุทธประวัติ แล้วก็ประวัติพระสาวกต่างๆและวิชาสุดท้ายก็คือวิชาพระวินัยก็จะได้รู้ว่าศีลของพระมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อศีลของสามเณรมีสิบข้อศีลของภิกษุณีมีสามร้อยสิบเอ็ดข้อศีลของแม่ชีมีแปดข้ออุบาสกอุบาสิกาห้าข้ออย่างนี้เป็นต้นนะก็มีการเรียนการสอนทุกวันให้พระเณร การเป็นครูนั้นก็ถือว่าต้องนั่งอยู่ในใจของคน อย่าไปนั่งอยู่บนหัวของใคร เป็นครูถ้านั่งอยู่ในใจของลูกศิษย์ได้แล้ว ลูกศิษย์ก็จะเปิดรับยอมรับ และเคารพ แต่ถ้าไปบังคับหรือว่า ไปจี้หรือว่าไปด่า เด็กก็จะเกิดการแอนตี้ไม่ให้ความเคารพและต่อต้านในสิ่งที่ครูสอน เพราะฉะนั้นครูนี่ดุนักเรียนได้ แต่อย่าด่า ดุกับด่าต่างกันยังไงดุก็คือพูดเมื่อเด็กทำผิดหรือเด็กเสียงดังหรือเด็กออกนอกกรอบดุเขา แต่อย่าด่า ดุให้เขารู้ว่าสิ่งนี้มันผิดอย่าทำอีกอาจจะมีการ ขึ้นเสียงบ้าง นะด่าก็คือการใช้คำหยาบคำไม่สุภาพ อย่าด่าเมื่อด่าแล้วเด็กจะเสีย เด็กจะไม่เคารพ ด่าก็คือใช้คำไม่สุภาพเปรียบเปยกับสัตว์เดรัจฉานหรือว่าใช้คำพูดให้เขาเจ็บใจ อย่างนี้อย่าทำความเป็นครูต้องใจเย็น มีวิชาชีพความเป็นครูเป็นครูโดยสายเลือดเป็นครูโดยอยากจะสอนเด็กให้ ให้เด็กเป็นคนดีอยากจะถ่ายทอดคุณงามความดีหรือความรู้ที่ตนมีนั้นให้เด็กเขารับ เพื่อที่จะไปใช้ในชีวิตของเขาต่อไป เพราะนั้นก็ขอฝากครูไว้ว่า อย่าด่าดุดุไปเถอะตีตีได้ตีก็อย่าถึงขั้นทำร้าย นะอย่างนี้ก็เด็กนักเรียนที่โรงเรียนมาคิดวิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพเนี่ยเป็นโรงเรียนดังด้วยนะ ก็ทุกวันอังคารก็จะมา ทัศนศึกษาที่วัด ทุกวันอังคารและทุกวันศุกร์ อาทิตย์ละสองครั้งก็จะเปลี่ยนกันมา ตั้งแต่ชั้นประถม นะตั้งแต่ปสองไล่ขึ้นมาปสองปสามปสี่ปห้าเปลี่ยนกันมาทุกวัน ก็จะสอนเรื่องมารยาทชาวพุทธนะการไหว้พระเห็นไหมเด็กก็จะมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะไปตลอดไม่ได้ให้เด็กซีเรียส ธรรมะของพุทธองค์มีหลายอย่าง นะมีว่าธรรมะข้อไหนสอนเด็กได้ธรรมะข้อไหนสอนวัยรุ่นธรรมะข้อไหนสอนคนแก่ธรรมะข้อไหนสอนคนมีครอบครัวสอนอะไรแบ่งแยกไว้ชัดเจน แล้วแต่ครูหรือว่าพระที่ท่านชำนาญในเรื่องการสอนจะเอาธรรมะข้อนั้นมาอธิบายมาสอนให้เด็ก ได้มีความสุขก่อน ให้เขามีรอยยิ้มมีความสุขมีเสียงหัวเราะ เขาก็จะเปิดใจรับฟังคำสอน เมื่อเขายิ้มเขาหัวเราะเขามีปฏิกิริยาตอบรับแล้วเราค่อยสอนธรรมะลงไป นี่ก็เป็นเด็กปวชปวสที่วิทยาลัยทักษิณาบริหารธุรกิจ อยู่แถวแถว ห้างแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็ โรงพยาบาลนพรัตนราชธานี ตรงนั้นก็จะมีวิทยาลัยแห่งนี้อยู่ก็ได้นิมนต์ไปอบรม นะแต่เด็กนี่ก็ถือว่าเป็นปวส นะ ก็มีหลายหลายหลายหน่วยงานหลายๆโรงเรียนหลายๆสถานศึกษาหลายๆที่หลายๆแห่ง ทั้งนิมนต์ไปสอนทั้งนิมนต์ไปบรรยาย หรือบางทีก็อาจจะขอมาเข้าค่ายอบรม ในวัดก็รับนะยินดีรับ มาอบรม เพื่อที่จะให้ได้ สิ่งดีๆได้ศีลธรรม ได้ความรู้ ออกไปใช้ในชีวิตประจำวันให้มันถูก นะให้อยู่ในกรอบของสังคมอยู่ในกรอบของศีลธรรมอย่าออกนอกกรอบ ออกนอกได้แต่อย่าผีผามอย่าทำผิดศีลธรรมเดี๋ยวมันจะติดคุกอย่างเงี้ย นะคืออธิบายให้เขาเห็นเป็นรูปธรรม ขั้นตอนแรกก็จะ ให้เด็ก อยู่ในระระบบระเบียบก่อน หลังจากนั้นค่อยให้เขา พูดในเรื่องที่ เด็กวัยเด็กขนาดนี้ชอบเรื่องนี้ตลกเรื่องนี้ก็เอาให้เขาเขาเขาฟัง เด็กวัยรุ่นก็จะชอบเรื่อง นะพูดจาแบบตรงไปตรงมานิดหนึ่ง นะพูดเรื่องความรักพูดเรื่อง วัยเรียนพูดเรื่อง อะไรที่วัยรุ่นเขาชอบนั่นแหละนะเปิดใจเขาให้ได้ให้เขามีเสียงหัวเราะให้เขามีรอยยิ้มแล้วค่อยสอน ธรรมะเขาเข้าไปสอดแทรกธรรมะเข้าไปเรื่อยๆ นะเด็กก็จะได้เรียนรู้ อย่างบางที เด็กนักเรียนแต่ละคนก็จะมีความรู้ไม่เท่ากันบางคนก็ฉลาด บางคนสมองดีบางคนสมองไม่ดีเราก็ต้องค่อยๆบอกค่อยๆสอนเอา นะครูต้องใจเย็นอย่าใช้อารมณ์นำหน้า ให้ใช้ความรู้ คุณธรรมนำหน้า ถ้าใช้อารมณ์นำหน้าแล้วจะทำให้เด็กซึมซับเอาความรุนแรงกลับไป ซึ่งถือว่าให้ผลเสีย ดังนั้นความเป็นครูต้องใจเย็น นะถ้าเด็กคนไหนมันดื้อหรือมันเสียงดังก็ดุบ้าง ปรามบ้าง แต่อย่าถึงขั้นทำร้ายร่างกายเด็ก อย่างเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ไปนั่งในใจของเด็กได้ นะ นี่ก็เป็นโรงเรียนโสมภาพัฒนาหลังจากที่สอนเด็กไปแล้วก็ให้เขาเขียน ให้เขาเขียน ให้เขาทำแบบฝึกหัด เขาก็ทำได้นะ ก็วิชาคุณธรรมจริยธรรมหรือวิชาธรรมศึกษาเขาก็จะมีหลักสูตรของเขาอยู่แล้ว เราก็ไปเอาหลักสูตรนั้นมาสอนแล้วก็ทำตามรูปแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถือว่าไม่ยากไม่ลำบาก ถ้าเราจะทำดังนั้น การเผยแผ่พุทธศาสนาเนี่ย พระก็เผยแผ่ให้กับเด็กและเยาวชนได้การที่จะรอเทศที่วัดเนี่ย โยมเข้าวัดมาก็มีแต่รุ่นผู้สูงอายุแล้วแต่เราออกไปสอนตามโรงเรียนนี่ถือว่าได้ผลประโยชน์มากเพราะเด็กนักเรียนเขาโตขึ้นจะได้เป็นผู้ใหญ่ของสังคมต่อไปนี่ก็ตอนเย็นกลับมาถึงวัดหนึ่งทุ่มก็สอนนักธรรมตรีถึงสามทุ่มให้พระเณรทุกวันเป็นอย่างนี้อยู่เป็นประจำนะดังนั้นก็ ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นรักษาใจของตนเองให้ดี นะทำใจให้เป็นสาธารณะให้มันมาก แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตของความเป็นครู